สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ใครอยากเข้าบ้านนะคะก็อย่าลืมแอดหน้าบ้านได้นะคะเคาะประตูหน้าบ้านได้ ใครอยากได้ขนมไทยนะคะก็อย่าลืมไปตำกันได้นะคะเพราะว่า แอดมินลงให้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแล้วนะคะวันนี้ก็วันที่ยี่สิบแปดแล้วนะคะเพราะว่าบางทีหน้าบ้านแอดอาจจะไม่ได้ลงนะคะเพราะว่า แอดติดธุระนะคะเนาะอาจจะไม่ได้ลงนะคะ เหมือนลาวพัฒนานะคะแอด อาจจะไม่ได้ลงอีกนะคะเดือนเดือนหน้าเนาะ ตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่เก้านะคะอาทิตย์หนึ่งอาจจะไม่ได้ลงนะ ถ้าแอดว่างก็จะลงนะคะ ถ้าใครอยากได้แนวทางก็อย่าลืมไปเอา ในบ้านได้นะคะเป็นแนวทางฟรีนะคะไม่มีสมัคร ใดๆทั้งสิ้นนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะคะฟรีคือฟรีนะคะ และในบ้านนะคะมีทุกหุ้นด้วยนะคะพี่ๆแม่ๆจ้ะ ในบ้านก็มีนะคะโอ้ยเข้าอยู่นะคะพี่ๆแม่ๆจ้ะ เข้าอยู่ศูนย์เก้านะคะตัวหน้า เสียดายมากเลยนะไม่เป็นไรนะคะงวดนี้เอาใหม่ มาบนล่างงวดนี้ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมีเก้า มีสาม มีห้า มีสอง มีแปดมีศูนย์ เม็ดเดียว เม็ดเดียวแอดให้รูดไปที่ สาม สามศูนย์หก นะคะเด่นทั้งคู่นะคะ เดี๋ยวแอดจะรูดไปที่สามก็จะมีสามศูนย์ สามศูนย์สามสอง สามสี่ สามสามมีนะ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปดแล้วก็สามเก้า ตัวเลขที่แอดชอบยังเหมือนเดิมนะคะถ้าใครอยากได้ตัวเลขน้อยนะคะต้องไปเอาในบ้านนะมีแนวทางทูบด้วยนะคะ สำหรับตัวเลขที่แอดชอบนะคะก็จะมี สามห้าห้าสาม สามเก้าเก้าสาม สามหก หกสาม สามสี่สี่สาม สามเจ็ดเจ็ดสาม จดไว้แค่ไว้นะจ๊ะสำหรับเม็ดเดียวนะคะเดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูตัวเจาะนะพี่ๆแม่ๆจ๋า ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะเป็นหวัดอีกแล้วแอด สำหรับสูตรคำนวณของแอดนะคะก็จะมีหกเนาะ ให้เด่นหกกับศูนย์นะคะที่จริงต้องเป็นสามนะ ที่จริงต้องเป็นสาม ไม่ใช่หกกับศูนย์นะที่จริงต้องเป็นสามกับศูนย์เนาะ เพราะว่าเราเจาะไว้แล้วหกกับศูนย์ก็ต้องหกกับศูนย์นะคะ สายวิ่งก็จะมีหก มีศูนย์ มีแปด มีสาม มีเจ็ด แล้วก็มีเก้า แอดให้เด่นไปที่หกนะคะหกกับศูนย์ หกศูนย์ เก้าศูนย์ตามได้ สำหรับเด่นหกนะคะก็จะมี หกศูนย์แล้วเอาแล้วนะคะ มีหกสาม มีหกสี่ มีหกเจ็ด สำหรับเด่นศูนย์ก็จะมี ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด สำหรับชุดกันก็จะมี แปดสอง ห้าแปด สามห้า แปดเก้า แอดมีตัวแถมให้นะจ๊ะตัวแถมให้ก็จะเป็นเนาะ มีสี่ห้าตัวแถมมีสี่ห้า มีสามห้ามี สามศูนย์ สองสาม นะคะตัวแถมนะใครชอบตัวแถมก็ตามได้นะคะแต่ตัวเด่นนะแอดก็มาเจาะหมดแล้วเก้าสามอย่าลืมกลับนะมีทั้ง เก้าทั้งหกนะคะเก้าสี่ เก้าเจ็ดนี่เด่นเลยนะคะเก้าเจ็ดเนี่ย แปดหก ตัวเลขนะคะที่แอดชอบเบิ้ลนะคะคำนวณถามว่าเจอไหมไม่เยอะแต่ก็เจอสาม หกหก เจ็ดเจ็ด ตัวที่แอดชอบนะคะก็จะมีสองแปดแปดสอง หกเจ็ดเก้าเจ็ดทั้งคู่เลยนะคะชอบ แล้วก็หกศูนย์ชอบนะคะหนึ่งสองสาม เจ็ดศูนย์ หนึ่งสองสามสี่อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น สามห้า จดไว้แคปไว้นะคะหรือพี่ๆท่านใดอยากเข้าบ้านนะคะอยากได้ขนมไทยนะคะก็อย่าลืมไปตำกันได้นะคะเพราะว่าแอดลงให้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแล้วนะถ้าใครอยากได้นะคะเพราะว่ากลัวอั้นเนาะเพราะว่าแนวทางออกไปไม่กี่วันนะ แอดก็จะลงให้เลยนะคะจะไม่รอเนาะเดี๋ยวมันจะอั้นนะคะ อย่าลืมไปตำกันเยอะๆนะคะสำหรับพี่ขนมไทยของเรานะคะพี่ๆแม่ๆจ๋า จดไว้แค่ไว้นะคะก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า